การจับเงินล้านในปี 2025 ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากคุณมีแผนการที่ชัดเจน มีวินัย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาต่อไปนี้คือเทคนิค และแนวทางที่อาจช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้ 1. พัฒนาทักษะเฉพาะทาง Skill Development เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เทคโนโลยี AI การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics การตลาดดิจิทัล Digital Marketing การพัฒนาซอฟต์แวร์ เป็นต้น ฝึกฝนทักษะที่มีความต้องการสูง เช่นการทำธุรกิจออนไลน์ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล คริปโต NFTs พัฒนา Mindset สร้างความคิดเชิงบวก และพร้อมปรับตัวรวมถึงการเรียนรู้จากความล้มเหลว 2. ลงทุนอย่างชาญฉลาด Smart Investment ศึกษาการลงทุน เช่นหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี กระจายความเสี่ยง อย่าลงทุนทั้งหมดในที่เดียว ควรกระจายพอร์ตเพื่อลดความเสี่ยง ลงทุนในตัวเอง การศึกษา และการพัฒนาตนเองจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ในอนาคต 3. ธุรกิจออนไลน์ Online Business E-commerce ขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada Amazon Dropshipping ไม่ต้องสต็อกสินค้าแค่หาผู้ผลิตและทำการตลาด Content Creator สร้างคอนเทนต์ YouTube TikTok Instagram เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ Freelance รับงานออกแบบกราฟิกหรือเขียนโปรแกรมผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Upwork Fiverr 4. สร้าง Passive Income การลงทุนในกองทุนหรือหุ้นปันผล สร้างรายได้ประจำโดยไม่ต้องทำงาน Affiliate Marketing โปรโมทสินค้าหรือบริการแล้วรับค่าคอมมิชชั่น ปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซื้ออสังหาเพื่อปล่อยเช่าระยะยาว 5. ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี AI Automate Business Processes ใช้ AI ในการจัดการงาน เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การตอบคำถามลูกค้า Chatbot AI Tools for Marketing ใช้เครื่องมือ AI ในการทำโฆษณาและวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค สร้างผลิตภัณฑ์ AI พัฒนาแอปพลิเคชัน หรือบริการที่ใช้ AI เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะกลุ่ม 6. สร้างเครือข่าย Networking สร้างความสัมพันธ์ เชื่อมต่อกับคนที่มีประสบการณ์และมีทรัพยากร เข้าร่วมชุมชน เช่น กลุ่มนักลงทุน กลุ่มธุรกิจออนไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และโอกาส หา mentor ผู้ที่มีประสบการณ์สำเร็จในด้านที่คุณสนใจจะช่วยแนะนำและสนับสนุนคุณ 7. วางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ตั้งเป้าหมายทางการเงิน กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการและระยะเวลาที่ชัดเจน ประหยัดและเก็บออม ควบคุมรายจ่ายและเก็บเงินสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ใช้เลเวอเรจใช้เงินของธนาคารหรือนักลงทุน เพื่อขยายธุรกิจแต่ต้องระวังความเสี่ยง 8. ติดตามเทรนด์โลก Metaverse สำรวจโอกาสในโลกเสมือนจริงเช่นการสร้างคอนเทนต์หรือธุรกิจใน Metaverse Green Economy ธุรกิจที่เน้นความยั่งยืน เช่นพลังงานสะอาดการรีไซเคิล Health Wellness ธุรกิจด้านสุขภาพและการออกกำลังกายยังคงเติบโต 9. สร้างแบรนด์ของตัวเอง Personal Branding แสดงความเชี่ยวชาญ แชร์ความรู้ผ่านโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ สร้างความน่าเชื่อถือ ให้คำปรึกษาหรือเขียนบทความในด้านที่คุณถนัด ขยายฐานลูกค้าเมื่อแบรนด์ของคุณแข็งแกร่ง จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ 10. อย่าหยุดเรียนรู้และปรับตัว อ่านหนังสือ ศึกษาแนวคิดการทำธุรกิจจากผู้ประสบความสำเร็จ เข้าคอร์สออนไลน์ เช่น Coursera Udemy Skillshare ติดตามข่าวสาร ติดตามข้อมูลทางเศรษฐกิจเทคโนโลยี และตลาดโลกอย่างใกล้ชิด สรุปการจับเงินล้านในปี 2025 ต้องอาศัยการวางแผนการลงมือทำและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์คุณต้องเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนพัฒนาทักษะที่จำเป็นและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี และเครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่าลืมว่า ความสำเร็จมาจากการลงทุนในตัวเอง และการทำงานอย่างสม่ำเสมอ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำเฉพาะด้านสามารถสอบถามได้เลยครับ